แหมแหมแหม พี่อาจจะไม่อยากจะพูดเลยนะว่า ทุกครั้งที่พูดถึงผู้ชายหล่อๆนะพวกเธอนี่คือแบบ number one จริงๆ แต่วันนี้นะคะพี่อี้ก็จะมาเล่าเมืองเฉิงตูในแบบมุมมองของพี่ให้เราฟังเนาะ อันนี้ก็คือเล่าจากประสบการณ์ที่พี่ได้ไปทำงาน แล้วก็ไปส่งนักเรียนเรียนต่อที่เฉิงตูนะคะ ก่อนอื่นเลยนะคะ ก็อยากจะบอกพูดถึงหน้าตาคนเฉิงตูเนาะ คือพี่อยากจะบอกว่าจริงค่ะ คือพี่ไม่รู้นะว่ามันเป็นเพราะอะไร คือแบบน้ำหรือเปล่า หรืออาหารที่นู่นหรืออะไรสักอย่างหนึ่งอะคือทางผู้ชายและผู้หญิงคือหล่อและสวยแบบทุกคนจริงๆ คือถ้าเราไปเดินแบบห้างที่เมืองเฉิงตูนะ คือทุกคนจะแบบขาวสูง สวย หล่อผอมกันทุกคนมากๆเลย แต่ว่าเมืองเฉิงตูเนี่ยก็เป็นเมืองที่พี่ชอบมากๆเลยนะคะ ก็คือมีสถานที่ท่องเที่ยวเยอะมาก แล้วคือเป็นเมืองที่แบบเนี่ยเราเห็นรูปแบบบ้านเก่าๆสไตล์จีนๆใช่ไหม อันเนี้ยมันอยู่ข้างๆเมืองเฉิงตูคืออยู่ในตัวเมืองเลย แล้วแบบถ้าสมมติเราขับไปอีกนิดนึงอะไรเงี้ย ก็จะเจอห้างแบบสไตล์ใหม่ๆ แบบ modern modern เลย แล้วเมืองเฉิงตูเนี่ยก็อยู่ในมณฑลเสฉวนใช่ไหม แล้วมณฑลเสฉวนนะก็มีที่เที่ยวแบบเยอะมาก คือแบบ ธรรมชาติก็สวย คือเหมือนกับพอเราอยู่ในเมืองใช่ไหมอะคนหน้าตาดี แล้วอาหารก็อร่อย แล้วเมืองก็สวย ถ้าเราออกไปข้างนอกก็คือแบบ ธรรมชาติก็สวยมากๆเหมือนกัน แล้วเมืองเฉิงตูนะคะ ก็เป็นเมืองที่มีมหาลัยดีๆเยอะมากๆ แบบมหาลัยเสฉวนนะคะ ที่ดังด้านแบบสอนภาษาหรือว่าด้านการโรงแรมการท่องเที่ยวอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็มีแบบชีหนานไฉจิงก็คือ Southwest University of Finance and Economics ก็คือดังด้านบริหารการเงินนะคะ แล้วก็แบบมี UESTC ที่ดังด้านแบบคอมพิวเตอร์อะไรเงี้ย วิศวะ ซอฟต์แวร์อะไรเงี้ยค่ะ ก็คือทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยก็คือแบบดังระดับโลกเลยทีเดียวนะคะ แล้วก็อยากจะบอกว่าเมืองนี้เนี่ยก็เป็นเมืองที่แบบเขาค่อนข้างที่จะให้ความสำคัญกับสตาร์ทอัพมากๆนะคะ เพราะฉะนั้นนักเรียนที่แบบไปเรียนในเมืองนี้เนี่ยก็จะมีได้ feel แบบสตาร์ทอัพอะไรอย่างงี้ด้วยเนาะ พูดถึงอาหารนะคะ อาหารเมืองนี้ก็อร่อยมากๆเหมือนกัน คือพี่แบบชอบกินอาหารเมืองนี้มาก เพราะเขามีแบบหม่าล่านะคะ แล้วมันมีความหลากหลายมากๆเลยเหมือนกันนะคะ แต่ทุกอย่างก็จะมีแบบความเผ็ดนิดๆอยู่ข้างในนะคะ ก็พี่ก็แบบชอบเมืองเฉิงตู แล้วก็เป็นเมืองที่อากาศก็สบายค่ะ คือเวลาร้อนมันก็ไม่ได้ร้อนมากขนาดนั้นนะ แล้วเวลาเย็นมันก็แบบเย็นแบบงามๆอะไรอย่างเงี้ย พี่ว่าพี่ชอบนะเมืองเนี้ย คือถ้าให้พี่เลือกนะคะ มันอยู่ใน top 5 เมืองที่พี่เคยไปในประเทศจีน คือพี่เคยไปหลายเมืองมาก เฉิงตูนี่อยู่ top 5 เลยทีเดียวค่ะ